ตอนนี้เราก็อยู่เกม FREEFIRE เกมที่สร้างตำนานมากมาย แล้ววันนี้ผมก็จะมาเกรียน
วัยรุ่นดันแรงกัน
ก็ ผมก็จะมายืนโง่ๆไม่ทำอะไรเลย ให้พวกแม่งยิงกัน กูจะยืนแคมป์อยู่งั้น โอเค เราก็ จะไปเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้ก็แรงแดงด้วยนะ จริงๆแดงสิบดาวนะ แต่ไปตึงกับเพื่อนจนแม่งลดเหลือห้าดาวแล้วแหละ มาดูซิว่ามันจะด่ากูว่าอะไร นี่โดนด่า อ่าเช็ดเอากูไม่ซื้อปืนเลยอ่ะ กูจะยืนโง่ๆอยู่ตรงนี้แหละ กูจะไม่ทำอะไร กูจะให้พวกมึงเนี่ย ยิงกันไปไอ้พวกลูกกระจอก ลูกกระจอกทั้งหลาย กูจะยืนแอคอยู่นี้แหละ อืม ดูหน้ารอเรากูไว้ กูจะยืนโง่ๆอยู่นี้
First blood.
กูจะยืน
Double kill.
ไอ้พวกมึงแรงอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห มึงต้องด่ากูแล้ว แรงพวกมึงมัน เยอะ กูยืนแอคอยู่เงี้ย ไปซะพนม ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูยืนดูเชิงให้ กูจะยืนอยู่อย่างเงี้ย แตกหนึ่ง สวยพี่สวย โอ้ กูโดนมันตายอ่ะ แอคหน่อยรัก แตก
Double kill.
สวย เฮ้ย มันไม่ด่าเลยอะเฮ้ย อะไรอ่ะ กูยืนแอคอยู่เงี้ย จนกว่าแม่งจะด่ากู อืม กูเต้นให้มึงดูด้วย อืม อืม ด่ากูได้ละ เปิดไมค์ด่ากูด้วยนะ กูขอร้องละ
First blood.
ถ้าเราแอคเราต้องเปิดเพลงเลยวะ กิมมี่มิโต้เลยโกเต็นนะ เอาละ เอาละ หนึ่งสามไม่ถือว่าลุม ตึงๆพ่อหนุ่ม เปิดเซรามูนไป เซรามูน เซรามูนพ่อหนุ่ม เซรามูน ไว้ เล่นละมูสักกันดาวเล่นมานู ใครกัน ไม่ต้องห่วงยังเหลืออีกตาหนึ่งพ่อหนุ่ม ยังเหลืออีกตา กูไม่ซื้อ อ่ะ กูซื้อแม็กเจ็ดไว้ก่อนก็ได้ อ่ะ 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 กูซื้อไว้แค่แม็กเจ็ด อ่ะ อ่ะ กูซื้อของหน่อยก็ได้ อ่ะ อ่ะ ซื้อให้มันดีใจเล่นว่ากูมาแล้ว ไม่อ่ะ ไม่อ่ะ กูก็จะยืนอยู่อย่างเงี้ย เออพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอย่ายิง อย่ายิงพ่อหนุ่มอย่ายิง อย่ายิงให้กูแอคมันก่อน กูยืนแอคตรงนี้ก็ได้อ่ะ <laughs> มึงก็ยังตามกูมานะไอ้เหี้ย โอ้นี่แรงแดงนะเว้ย มึงไม่ด่ากูหน่อยอ่ะ แม่งชนะ แต่ตายไปเหี้ย แต่ตายไป แต่ตายไป เออ แต่ตายไป เปิดไมค์ด่ากูซะหน่อย มา สักนิดหนึ่ง กูว่าต้องมันต้องเปิด มันต้องเปิด ไม่เลยว่ะ เชี่ยไม่ด่ากูแล้วกูว่ามันน่าจะด่าในใจ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็มาเกรียนแค่นี้ไอ้เหี้ยมันไม่ด่ากูเลยเซ็งว่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์หน่อยก็ได้นะฮะกดซับตะไคร้ซะหน่อยนะฮะก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย